细细的一个吻，已经打动我的心，深深。
พวกขุนนางเอ็นดูสุดสาครเป็นอย่างมาก เมื่อมาถึงที่ชีเปลือยนอนอยู่ เอาไม้เท้าพิงไว้ข้างฝา จึงฉวยโอกาสเอาไม้เท้ากลับคืนมา แล้วร้องต่อว่าชีเปลือย
ข้าจะฆ่าเจ้าเสียให้ตาย คนหลอกลวง
ชีเปลือยเห็นสุดสาครก็ตกใจวิ่งหนีไป เสนาข้าเฝ้าไม่รู้เรื่อง ก็พากันสับสนอลหม่าน ส่งเสียงอื้ออึงไปทั้งวัง ฝ่ายพระสุริโยไทยได้ยินเสียง จึงตรัสถามบรรดาข้าเฝ้าถึงสาเหตุ ก็ไม่มีผู้ใดทูลตอบได้ ฝ่ายสุดสาครก็เดินมากลางวังแล้วร้องบอกแก่คนทั้งหลายว่า
ข้ามาเอาไม้เท้าของข้าคืน
แล้วก็ออกเดินทางต่อไปไม่ทำร้ายใคร พระสุริโยไทยเห็นนักศิษย์น้อยน่ารัก จึงตรัสสั่งให้อำมาตย์นิมนต์มาที่พระโรงให้ขึ้นนั่งบนบัลลังก์แก้วแล้วตรัสถาม เจ้าประคุณกี่พรรษาพระอาจารย์ สถิตสถานถิ่นที่บุรีใด เป็นเผ่าท้าวพระยาหรือพาณิชย์ กระจิตริดศรัทธาจะหาไหน พระมุนีมีนามกรใด ธุระไรหรือจึงมาถึงธานี สุดสาครก็ทูลตอบให้ทรงทราบทุกประการ พร้อมทั้งเรื่องราวความเป็นมาจนถูกชีเปลือยผลักตกเหว ตนจึงมาตามหาเอาไม้เท้า พระสุริโยไทยได้ทรงทราบแล้ว ก็โกรธชีเปลือยที่ลวงฆ่าสุดสาคร และมาหลอกชาวเมือง
ถ้าไม่ฆ่าก็จะเคยตัว ไปจับชีเปลือยมา แล้วผ่าอกซะ
สุดสาครคิดสงสารจึงทัดทานไว้ พระสุริโยไทยทรงยอมตามที่ขอร้อง และกล่าวกับสุดสาครว่า
ข้าอยากจะได้เจ้าเป็นโอรส ไว้ใช้บำรุงบ้านเมือง
ถ้าหม่อมฉันพบพระบิดาและพงศ์เผ่าแล้ว หม่อมฉันจะกลับมาอยู่ด้วยตลอดชีวิตพระเจ้าค่ะ
พระสุริโยไทยได้ฟังก็พอพระทัยยิ่งนัก แล้วตรัสว่า
ขอให้รอสืบสวนและหาข่าวเสียก่อน ว่ามีผู้ใดรู้เรื่องเมืองที่พระอภัยมณีอยู่บ้าง เจ้าก็อยู่ที่เมืองของข้าก่อนเถิด
พระสุริโยไทยกับมเหสี ต่างก็รักสุดสาครดั่งโอรส แล้วตรัสเรียกพระธิดาสาวคนมาไหว้ ในฐานะที่เป็นน้อง สุดสาครกับน้องสนิทสนมรักใคร่กัน เมื่อสุดสาครหัดอะไร น้องก็หัดบ้าง สุดสาครก็สนุกเพลิดเพลินจนลืมพระโยคี พระบิดาและพระมารดา เมื่ออายุ 13 ปี จึงได้ออกจากเมืองกาลเวก พร้อมกับสวคนและหัตถ์ชัย เพื่อติดตามหาพ่ออีกครั้งจนกระทั่งพบ แต่ไม่เคยกลับไปหาแม่อีกเลย แต่ถึงอย่างไร สุดสาครก็ต้องกลับไปเมืองกาลเวก ไปอยู่กับพระบิดาและพระมารดาบุญธรรม จึงต้องพลัดพรากจากพ่ออีก โอ้ลูกแก้วแววตาบิดาเอ๋ย ได้เชยชมชื่นจิตพิสมัย จะแลลับกลับเป็นลูกเขาอื่นไป เหมือนดวงใจพ่อนี้พรากไปจากทรวง
ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึง
มันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจ